อะนะไอ้ฟ้า ฮัลโหลคุณมีข้าวขายไหมครับ
เคือมึงกับกูอะไปกาลากลางปะ
ไม่มีค่ะ
อะไรนะ
เอ้ยไปแลนด์ดีกว่าให้เขาอยู่สองคนดีกว่า
ไม่มีค่ะ
อืมโอเค
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปส่งหน่อยเราจะออกแล้ว
อ้าว
เอา
เออก็บอกที่บอกอะเรา
เดี๋ยวผมไปให้เองก็ได้ครับคุณผู้หญิงอยู่เลยเดี๋ยวผมไปให้เอง
มาเดี๋ยวผมไปส่งเขา
ไม่ค่ะไม่
คุณขึ้นมาก่อน
ขึ้นไปไหนอ่ะ
เอ้ยไปเลยเพื่อนเดี๋ยวกูเดินกลับกับเขา มานี่ คุณมานี่ ทีหลังครับทีหลัง ฮัลโหล
ว่า
เป็นไรหรือเปล่าฮะ
เปล่าค่ะหนูไม่อยากเล่นแล้ว
เออเป็น ผมทำอะไรให้คุณไม่พอใจโกรธหรือเปล่าครับ คุณ เมื่อกี้ก็เข้าเกมมาดีๆอยู่ คุณ ฮัลโหล
ไป
อยู่
พอเราไปกะลาเธอเราจะออกแล้ว
แล้ว ถามว่าเป็นอะไรโกรธผมตรงไหนหรือเปล่า
เราไม่ชอบที่คุณทำเมื่อกี้อะ
ฮะ อ่ะเสียงกระตุกอะอะไรนะครับ
อะไรนะ
เสียงคุณกระตุกอะคุณว่าไงนะฮะ
เสียงคุณก็กระตุก
คุณบอกว่าอะไรนะฮะ
เราบอกว่าเราไม่ชอบที่คุณทำเมื่อกี้
ทำอะไรหรอครับ
ก็คุณขับรถมาเร่งเราหน้าโรงพยาบาลแล้วคุณก็มาพูดไม่ดีคุณมาขึ้นเสียงเราไม่ชอบ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
ทำไมไม่ไปกะลาดเมื่อกี้
ขนาดไหน ข้างบนเนี่ยเหรอ
แล้วแต่คุณจะไปไหนก็ไป
ไม่ผมไปรับเขามาแล้วทีนี้มันแบบไปรับมาเยอะค่อนข้างเยอะแล้วทีนี้มือแตก มันก็เลยซวยครับ คุณได้ยินไหมเนี่ย
ดีค่ะ
จะตมไหนอ่ะ
กะลาค่ะ
โอ้โหมึงดูเขาพูดหรออันนี้คือคุณใช้น้ำเสียงอะไรกับผมเนี่ย คุณ
ก็เสียงปกติค่ะ
ไม่ปกตินะเหมือนโกรธๆอ่ะ
ก็โกรธ
โกรธโกรธเด็กดื้อแบบนี้ต้องโดนอะไรนะ ต้องโดนอะไรครับแบบเนี้ย ฮัลโหลครับ
อะไรคะ
เด็กดื้อแบบนี้ต้องโดนอะไรเหรอ
ไม่รู้ค่ะ
โอ้โห เด็กดื้อแบบนี้ต้องโดนอะไรนะ
อะไรอะไรนะคะ
เด็กดื้อแบบนี้ต้องโดนอะไรครับ
ไม่โดนอะไรทั้งนั้นนะคะ
ทำยังไงจะหายโกรธเนี่ย เป็นคนขี้โมโหง่ายเหรอครับ
ไม่ได้ขี้โมโหง่ายค่ะแต่ว่าใครโดนก็ไม่ชอบทั้งนั้นแหละ
ไอ้หลุย บอกมันมาหมดดิ
ช่วยปล่อยลงได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ปล่อยลงหน่อยค่ะ
มันไม่ได้ครับ
ปล่อยค่ะ
ผมไปส่งคุณยังไม่ถึงเลยอ่ะผมขอไปส่งคุณถึงก่อนนู้นก่อนได้ไหม ฮัลโหล โกรธอยู่ไหมเนี่ย
ค่ะ
หายโกรธได้ไหมครับ
ชอบอะไรชอบใครครับ
เฮ้ยเบาๆหน่อยได้ไหม ทั้งสองคนเลย
โอ้ครับคุณจิวใจเย็นๆหน่อย
คุณ
ค่ะ
คือ ผมอยากขอโทษนะครับอันไหนที่แบบไม่ดีไม่ร้ายหรือ ใช้คำน้ำเสียงแบบ กระโชกโฮกฮากอะไรอย่างเงี้ย ผมแบบ คือขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไอ้คำว่าไม่เป็นไรของคุณนี่คือคุณพูดประชดหรือว่าอะไรครับ
ไม่ได้ประชดค่ะ
เดี๋ยวกูให้ฟังกินโต๊ะ อืม ทำยังไงถึงจะหายโกรธครับเนี่ยผมรู้สึกผิดจริงๆนะเนี่ยคุณ คุณ
คุณไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกเราให้อภัยแล้ว
ถ้าคุณให้อภัยแล้วงั้นเราไปนี่กันไหม สานต่อไหม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
เห็นไหมคนไม่เหมือนตอนแรกที่คุยกันเลย
เราจะไปแล้ว คุณก็ไม่เหมือนตอนแรกเหมือนกันอะ
ก็ผมก็ขอโทษแล้วนี่ไง
ก็เราก็ให้อภัยแล้วไง
เออแล้วให้อภัยแล้วจะไปไหนอีกน่ะ
ก็เราไม่อยากเล่นแล้ว
ไม่อยากเล่นไปไหนโอ้
จะปล่อยไหมคะ
ก็ ไม่ปล่อยอ่ะ
ตดน่ารักแท้วะ
กูเปิดเพลง
เออเพื่อน
กูปล่อยไม่ได้หรอกฟังเพลงนี้นะ